บริเวณทางเข้าตลาดน้ำดอนหวายครับวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 วันจันทร์ วันจันทร์ตลาดน้ำดอนหวายครับ บรรยากาศ วันจันทร์ ที่ 23 พฤษภาคม 2565 ครับ
วันนี้เรามาแจกอีกแล้วนะ วันนี้แจกลูกชุบค่ะ ก็ลงแพเลย ที่ถ่ายไปนี้ด้วย
ร้านอะไรจ๊ะ
อร่อยมากเลยมา
ครับ
น้องมานี่ด้วยมาชิม แล้วจะได้ไป
แก้ว
นี่จะได้บรรยายถูก นี่น้องน่ารักอ่ะหน้าตาสวย อร่อย
ได้รับคำชม
อร่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวแจกลูกชุบ
เดี๋ยวกลับมาอุดหนุนนะจ๊ะเดี๋ยวขากลับถือบัตรไปลูก
ขอบคุณค่ะแล้วแจกแค่10 คน
หลังจากที่ไม่ได้มาดอนหวายไม่ต่ำกว่า 5-6 ปี
โอเลี้ยงกาแฟสั่งได้นะคะ
ร้านรวงก็เปิด เยอะพอสมควรครับ ร้านค้าต่างๆ ขนมเยอะมาก
มาเลยว่าชิมได้นะคะลูกค้าชิมดูก่อนได้นะคะของละ100 เดียวจ้าชิมดูก่อนได้จ้า
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่พ่อ อยู่ตรงไหน
หวานเลยที่อร่อยอร่อยจ้าตลาดสุมาลีหวานจ้า เผาสดจ้าพี่ลิ้นจี่หวานๆเลยอร่อยอร่อยนะจ๊ะพี่ ลิ้นจี่จักรพรรดิหวานๆนะจ๊ะ จักรพรรดิหวานๆอร่อยจ้า
ได้นะจ๊ะ สองเนี่ย
ไปที่ไหนก็ต้องเสี่ยงโชคครับ
มี278พ่อเอาไหมเนี่ย
เอาจ้ะ
เอา อันนี้ใบ
ใบละ100 778นี่ก็สวย
ทั้งมือถือทั้งเฟซ
ราคาเท่ากัน
ใบละ100เหมือนกันใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่
น้องคุณน้ำตาล
เจ้า
น้องน้ำตาลไหม62 200
26 2เลย2ค่ะ26แผงนี้ก็ไม่มีเนาะ
เรียกอะไรนะ
26
26ให้ไปแล้วนะครับ
3ใบ26อ๋อได้ไปแล้ว
ทุเรียน งามๆทั้งนั้นเลยทุเรียน
ใครมีนะคะ
อันนี้ลูกอะไร
ทับทิม
เรียบร้อยเลย
อันนั้นเป็นทับทิมอินเดียจ้า
ดูทุเรียนสิ
ดูได้นะจ๊ะ
รับลมเย็นๆหน่อย
โอ้ยเย็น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 สบาย อืม
เดินเมื่อยแล้วก็มาแวะรับลม ท่าน้ำแม่น้ำท่าจีนครับ บริเวณวัดดอนหวาย ร้านอาหาร ริมน้ำปลาครับตัวใหญ่มาก สองสาวพี่น้องสองแม่ลูก กำลังชมดอกไม้
ดอกกัลปพฤกษ์ สวยมาก โอ้ยพวง สวย มีสีขาว อืม
ศาลเทพเจ้า เจ้าแม่กวนอิมครับ กำลังไหว้ขอพรกัน
ลมเย็นสบายจ้า
ดอกกัลปพฤกษ์ครับ
อ๋อ ผาโศกสี
บรรยากาศบ้านเรือนฝั่งตรงข้ามกับตลาดน้ำดอนหวายครับผม
มีแบบผสมก็มีค่ะ ครึ่งๆ
อ๋อ
จ้า
เอาหยิบไป
เอาไหนบ้างคะ เอาผสมเหรอคะ
ของฝากเด็กๆ
จ้ะ อันนี้ด้วยนะ
TOONET ครับ
อันนี้
ขนมสด ขนมตาล
หม้อแกง 40 ค่ะ ตาลหนมถ้วย 30
น่ากินทุกอย่างเนาะ
อันนี้120 บาทค่ะ พอปะ ขนมตาลใหม่ๆเลยค่ะขนมตาลขนมกล้วยค่ะ
120เอาอีกเอาอีกอันนี้ เป็นเท่าไหร่แล้วนะ
อันนี้6ค่ะ ถ้า7ถุง200นะคะ อันนี้6ถุง180
ได้อะไรอีก
ถ้าเพิ่มถุงหนึ่งได้ลด10 บาทค่ะ
เอาเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณเดินออกไป
นะคะ เป็น200ค่ะ
อ๋อตัวเองให้เขากินทุเรียน
ขอบคุณค่ะ
บทสรุปครับ หลังจากมาเดินตลาดน้ำดอนหวายได้อะไรมั่งครับ ได้เยอะแยะเลยของกินทุเรียนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ โชว์หน่อยโชว์หน่อยมีอะไรครับ ของฝากเด็กๆมีอะไรมั่ง
มีขนมหวาน
อืม
ผักมีปลา
โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ